การพัฒนาตลาดสดของเทศบาลนะครับ หลายๆคนคิดว่าตลาดสดของเทศบาลเนี่ยมีอยู่หลากหลายที่นะครับ แต่จริงๆแล้วที่เทศบาลได้ดูแลอยู่มีสองตลาดด้วยกันนะครับ จะเป็นตลาดนัดหัวลำโพงนะครับ ตลาดหัวลำโพงเนี่ยตลาดสดอยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยนะครับ อีกตลาดแห่งหนึ่งก็คือตลาดสดบาเละฮิเลนะครับ ก็จะเท้าความก่อนว่าตลาดสดบาเละฮิเลของเราเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นตลาดสดของชาวบ้านชุมชนต่างๆเนี่ยได้รวมขายอาหารสดนะครับ เราเองเคยมีนโยบายนะครับ ตอนที่ก่อนจะลงเลือกตั้งเนี่ยว่าเราจะทำยังไงให้ชุมชนได้มาค้าขายในตลาดแห่งนี้ ค่าเช่าที่ค่าเช่าแผงราคาถูกที่สุดนะครับ วันนี้นะครับเราเองก็ได้ประสานงานแล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับ เดิมทีเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเป็นของเอกชนมาเช่ากับทางเทศบาลแล้วก็ดูแลนะครับ พอหมดอายุสัญญาเช่าทั้งหมดตลอดระยะเวลาสามปี เทศบาลกลับมาดูแลเอง เทศบาลกลับมาดูแลเองนี้ภายใต้การนำทีมของ ชาวเทศบาลเมืองนราธิวาสของเราเนี่ยเราเองก็มีการปรับปรุงนะครับ ล่าสุดของเราเดือนมกราทำสัญญา การเรโนเวทตลาดใหม่ โดยการแยกโซนแห้ง แยกโซนเปียกนะครับ แล้วก็ปูพื้น แล้วก็มุงหลังคาเพื่อให้จัดระบบระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของลานจอดรถตอนนี้เราก็มีลานจอดรถนะครับ และเชื่อว่าตลาดแห่งนี้ที่ได้รับการเรโนเวทจะเสร็จในเดือนพฤษภาคมนี้ พร้อมให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ และจะเป็นตลาดสดแห่งหนึ่งที่มีความสะอาดและทันสมัยถูกสุขลักษณะของเทศบาลเมืองนราธิวาสครับ